เอ่อเราตั้งคำถามตั้งรายการไว้เนี่ยว่าเนี่ยเหตุการณ์เนี้ยมันจะเป็นระเบิดเวลาของรัฐบาลหรือเปล่าสุดท้ายแล้วจะเกิดสาธารณชนออกมาลุกฮือกันหรือเปล่าทำให้รัฐบาลต้องล้มลงเพราะเหตุการณ์นี้หรือเปล่า
คือคือต้องบอกว่าจริงๆเหตุการณ์นี้นะครับคุณรอมฎอนปันจอนะฮะสสบัญชีรายชื่อพรรค
ครับ
ประชาชนในวันนี้แล้วก็ก่อนหน้านี้คือพรรคก้าวไกลเนี่ย
อืม
ก็ทวงถามในเหตุการณ์นี้มาหลายครั้งนะครับ แล้วก็เราแทบไม่เห็นถึงความกระตือรือร้นในการที่จะพูดหรือหรือแก้ปัญหาเรื่องในเรื่องทำนองนี้เลย
ครับ
แล้วก็การที่สุดท้ายเนี่ยมันเหมือนกับ แผลนี้มันก็เริ่มแย่ลงเรื่อยๆนะครับหลังจากที่
อืม
อายุความเนี่ยมันก็เข้ามาเป็นเงื่อนไขที่สำคัญ ผมตอบไม่ได้นะครับว่ามันจะกลายเป็นแผลที่จะทำให้รัฐบาลเนี่ยนะครับ
อืม
ถึงขนาดที่จะดำรงสภาพความเป็นรัฐบาลต่อไปไม่ได้คงผมคงไม่กล้าที่จะฟันธงแบบนั้น
ครับ
อืม
แต่ผมคิดว่าจากหลายๆส่วนนะครับมันก็แสดงให้เห็นว่า วันนี้รัฐบาลนี้อ่อนแออย่างมาก
ครับ
นะครับ
อืม
ความรู้สึกของผมในฐานะที่อยู่เป็นสสสมัยที่สองนะครับผมรู้สึกว่านี่คือ บรรยากาศมันคล้ายๆกับช่วงปลายรัฐบาลมากเลย นะฮะ
อืม
อืม
คือรัฐบาลไม่สามารถ
แปลว่ามันหวงเหวงใช่ไหมคะ มัน
อะไรนะฮะ
มันเหมือนมันหวงเหวงประชาชนก็ไม่มีที่ยึดเหนี่ยวอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะ
มันโหวงเหวง
ใช่ครับไม่รู้เราหวังอะไรได้อีกบ้างนะครับ
อืม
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 ไอ้ที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงนะฮะ
เราก็รู้สึกอย่างนั้น
ซึ่งอย่างรัฐบาลช่วงปลายๆรัฐบาลที่แล้วเนี่ยผมว่าเรื่องหนึ่งที่อาจจะยังพอมีสำเร็จอยู่บ้างก็คือเรื่องของพรบอุ้มหายการซ้อมทรมาน
ครับ
ค่ะ
อืม
นะครับในขณะที่รัฐบาลนี้ นิรโทษกรรมนะครับแค่รายงานยังยังข้อสังเกตยังไม่สามารถที่จะผ่านได้
อืม
อืม
นะฮะ
อืม
อืม
แล้วก็รายงานหลายๆฉบับก็มีปัญหา กฎหมายหลายๆอย่างก็ไม่ค่อยจะเห็นท่าทีที่กระตือรือร้นของรัฐบาลเท่าไหร่นะครับก็
ครับ
อืม
ดูเป็นฝ่ายประจำทำ นะครับจะต่อพรกเรื่องไอ้พรกเรื่องเรื่องขยายอายุความหรือไม่เนี่ยนะครับก็กลายเป็นว่า
อืม
รัฐบาลก็ต้อง ไปอยู่แอบอยู่ด้านหลังของกฤษฎีกานะครับคือ
อืม เหมือนไม่กล้าตัดสินใจ
คือจริงๆกฤษฎีกานี่คือเป็นที่ปรึกษากฎหมายนะฮะ
เหมือนกับไม่กล้า
ค่ะ
เขาเขา
ตัดสินใจอะไรที่เสี่ยงเสี่ยงหรือเปล่าคะ
ใช่ครับมันกลายเป็นแบบนั้นคือกฤษฎีกาเนี่ยเขาไม่ได้เป็นผู้บริหารประเทศฮะ
ระวังตัวหรือเปล่าคะ
อืม
เป็นแค่คำ
กฤษฎีกาเนี่ยเขาเขาเขามีหน้าที่แค่ให้ความเห็นทางกฎหมายแล้วก็ไม่ได้หมายความว่ากฤษฎีกาเนี่ยจะถูกต้องเสมอนะฮะ
อืม
กลายเป็นว่าหลายๆอย่างเนี่ย ความกล้าหาญในการบริหารงานประเทศมันก็แทบไม่มี
อืม
ยิ่งไปกว่านั้นนะครับดูเหมือนว่าพรรคร่วมรัฐบาลก็ ต้องยอมรับนะครับว่าอาจจะขี่คอรัฐแกนพรรคพรรคแกนนำอย่างพรรคเพื่อไทยแล้วด้วยซ้ำ
อืม อืม
นะครับ
ค่ะ
ค่ะ พี่ขอแถมคำถามสุดท้าย
ผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่ที่ทำให้รัฐบาลอ่อนแออย่างมากนะครับ
อืม อ่ะ
ค่ะ
ครับ
อืม แถมคำถามสุดท้ายคือ ช่วงเนี้ย เดือนครึ่งแล้ว ที่คุณอุ๊งอิ๊งเรียกว่าทำหน้าที่ในการบริหารงานในฐานะนายกรัฐมนตรี คุณโรมมอง คุณอุ๊งอิ๊งในฐานะนายกที่บริหารประเทศตอนนี้ยังไงค่ะ
คือ จริงๆส่วนตัวผมนะครับผมอยากจะ ให้ ให้เขาเรียกว่าผมก็พยายามเข้าใจนะครับว่าว่าคุณอุ๊งอิ๊งอาจจะต้องการเวลาในการที่จะ พิสูจน์ตัวเองแล้วก็ทำหน้าที่ นะครับแต่ต้องยอมรับว่า ภายใต้ช่วงเวลาเดือนครึ่งเมื่อกี้บอกว่าเดือนครึ่งนี้ผมแทบจะต้องไปดูปฏิทินเลยนะครับว่าเป็นเดือนครึ่งจริงๆหรือเปล่า
ค่ะ นับนับจากวันที่แถลงนโยบาย
สิบเอ็ดสิบเอ็ด
สิบเอ็ดกันยา
สิบเอ็ดกันยา
เพราะผมมีความรู้สึกมันนานมากเลยมันมันเหมือนกับมันมีเรื่องต่างๆเกิดขึ้นมากมายนะครับแล้ว
ค่ะ
มันมีข้ออ่อนจำนวนมากที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ในทุกรูปแบบตั้งแต่นโยบายในประเทศจนถึงต่างประเทศครับ
อืม ค่ะ
ผมคิดว่า คุณคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยนะครับ อยู่ในจังหวะที่ไม่ดีเลยคือไม่มีช่วงเวลาของฮันนีมูน และเป็นช่วงเวลาที่ประชาชนเริ่มตั้งคำถามนะครับต่อ ความชัดเจนของนโยบายของพรรคเพื่อไทย นะครับมากขึ้นเรื่อยๆนะครับสิ่งเหล่านี้มันก็จะยิ่งทำให้คุณอุ๊งอิ๊งนะครับต้องแบกรับทั้ง แรงกดดัน
อืม
นะครับมากไปกว่านั้นต้องต้องยอมรับในความรู้สึกผมนะครับ ผมมีความรู้สึกว่า คนรอบตัวของคุณอุ๊งอิ๊งไม่ได้มองคุณอุ๊งอิ๊งในฐานะของผู้นำนะครับแล้วการที่ไม่ได้มองคุณอุ๊งอิ๊งในฐานะผู้นำเนี่ยแล้วแล้วอาจจะแฝงไปด้วยคำถามถึงความสามารถของคุณอุ๊งอิ๊งซึ่งอาจจะมีภาพจำตั้งแต่สมัยที่คุณอุ๊งอิ๊งยัง ยังอายุน้อยกว่านี้นะครับยังติดตามคุณพ่ออะไรต่างๆเนี่ยมันทำให้ความเป็นผู้นำของคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยแทบไม่ได้ถูกขับเน้นเลย แล้วเมื่อไม่มีความเป็นผู้นำเนี่ยความเชื่อมั่นก็จะไม่ตามมาเมื่อไม่มีความเชื่อมั่นนะครับความเชื่อมั่นเป็นเรื่องรากฐานที่สำคัญของการเมืองนะครับหากปราศจากความเชื่อมั่นนะครับสถานะทางการเมืองของคุณอุ๊งอิ๊งก็จะถูกทำลายลงได้อย่างง่ายดายนะครับนั่นคือสิ่ง
อืม อืม
อืม
ที่ทั้งหมดที่ผมมองกับคุณอุ๊งอิ๊งนะครับ
อืมอืม
ครับ ครับ
คือเนี่ยแหละ
ค่ะ
คือที่ผ่านมาเนี่ยถูกมองว่าแบบเหมือนเป็นนายกคุณหนูหรือเปล่า แต่ว่าอย่างที่คุณโรมพูดเมื่อสักครู่ก็คือว่า
อืม
มันเหมือนกับว่าคนรอบตัวยังไม่ได้มองคุณอุ๊งอิ๊งในฐานะผู้นำ
ครับ
ก็เป็นความท้าทายนะ ว่าสุดท้ายบทบาทของคุณอุ๊งอิ๊งจะเป็นยังไง ขอบคุณคุณโรมมากๆค่ะ
ยินดีครับ
ค่ะสวัสดี
ค่ะค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะ